ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมฮัดชิ้วแล้วก็ผองเพื่อนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่เรียกว่าเป็นเกมที่ต้องเดินท้องทะเลนะครับ ที่ชื่อว่า Raft นะครับ
สวัสดีครับ
นอกจาก มี
นี่คือ Raft ครั้งแรกของไทเกอร์ขาย
ไทเกอร์
อุ้ยอยาก
คือเล่น Raft กันเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่โอ้ยโอ้โหแล้วเราอยู่กันบนแบบอันเล็ก
เอ้ย
ใครมีของตอนเนี้ย
งั้นเดี๋ยวหมอไปเรียก
เอาไปรวมที่คนเดียวปะ
มา กัน
แล้วก็ให้ไอเนี่ย
ได้
เป็นหน่วย craft ใช่ไหมโอเคได้เฮ้ยโอ้โหเหี้ยมันเจริญแล้วเนี่ย
ว้าย
เราจะถึงเกาะหน้าแล้วเราจะถึงเกาะหน้าแล้ว เตรียมตัวเข้าสู่เกาะ
เสือแบบสาย survival อ่ะเสือต้องแบบโดดน้ำอะ
เนี่ยกูว่ามึงพับตรงนี้ กูไม่เจอมึงอ้าง
แต่ในน้ำมันก็มีปลาฉลาม
ทำเป็นพูดมึงโดดอีกแล้ว
บุ๋ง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 
สิ่งที่ต้องทำคือเพิ่มขนาดเรือ
ใช่เพิ่มขนาดเรือก่อน
ใครมีใครก็ได้ครับไอ้นี่ให้หน่อยนะ
โอ้ย ขนาดกลัวพ่อมึงเหรอ
ครับ
ไอ้หอกอ่ะ
ผมโยนผมโยนผมโยนอย่างเดียว
ทุกคนครับหอกด้วยนะ
ได้ครับรับทราบรับทราบครับกัปตัน
เพราะว่าตอนนี้
ครับของ
เราแบบแออัดกันมากเลย ผมทนไม่ไหว
เอ้ยเราต้องมีหน้าที่หรือเปล่ามีตำแหน่งอะ
เอาไงดีมันต้องแบ่งยังไง
ทิ้งผม
อุ้ยหอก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 
ไม่แบบว่าเราจะแบ่ง
มีหอกอ่ะ
แบ่งหน่วย
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย
อยากสู้ฉลาม
เราเก็บทุกอย่างที่เก็บได้เลย
เรามันเก็บอะไรไม่ได้มันไม่มีที่ตัดต้นไม้ไม่มีอะไรเลยไง
ไอ้นั่นอ่ะไอ้พวกผลไม้เก็บได้ปะ
เราจะแบ่งหน้าที่กันตอนไหน
เราพี่
ยังก่อนใช่ปะ
พี่จองเป็นเชฟละคือมันเป็นอาชีพที่พี่ถนัดอะ
ผมคุมเรือฮะผมคุมเรือ
ไอ้คุณออเป็นกัปตัน
ผมตัวโยนผมตัวโยน
ตัวโยนโยนของใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหลืออะไรอ่ะ
เหลือ
นักล่า
หน่วยสำรวจ
hunter
ใช่
ได้ปะ
นี่ผมมีของให้
จะมีหิน
ปวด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 ออกมาเราออกเรือเลยไหม
เฮ้ยเสือมีน็อตด้วยว่ะ
เฮ้ยเก่งมากน้องชายสำคัญมาก
scrap
ตรงใต้เรือเรายังไม่เก็บกัน
เราจะลงไปพร้อมกันเลยปะล่ะเอาไง
อเดี๋ยว
ไปด้วยกันแล้วก็กระจายกำลัง
สองสาม
ไปหน่วยจู่โจมไป
เฮ้ยมันมี
ว้ายมันมาแล้วไอ้หลามมาไอ้หลามมา
ใครล่อ
ไอ้หลามมาไอ้หลามมา
ทำทรง
เฮ้ยมันมี
ลงตามพี่สิงห์ไปนะมันตามพี่สิงห์ไปนะมันตามพี่สิงห์ไปนะ
ผมทุกคนไปทุกคนไปทุกคนไปมี
โอ้ยผมโดนโอ้ยมันมาหาผมได้ไงอ่ะอ๋อมันมาหาผมแล้วมันมาหาผมแล้ว
ไหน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 
มัน
พี่เองพี่เองพี่โคตรตึงอ่ะ
ทุกคนระวังตายทุกคนระวังตายเรายังไม่มีที่ชุบ
พี่ไปจากตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ยเรือแพเรายังอยู่ใช่ปะ
เรือยังอยู่โอ้ยมันกัดมันกัดมันกัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เรา
จะไปจากตรงนี้ไงวะเนี่ย
ขึ้นไอ้นี่ได้นี่เอ้ยพี่อะไรอ่ะข้างหลังนี้คือเราคืออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยที่ผมทำอะคืออะไร
ไหนไอ้ไม้อะ
มันคือก้อนหิน
เอา
โอเค
หันมาดู <laughs> หันมาดูแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วไผ่ยังไงเนี่ย
โอ้ยผมหิวมากเลย
เราต้องมี
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คุณหิวกันยัง
ของ
มีใครมีใบไม้เหลือปะเออเดี๋ยวพี่ตกปลาให้กินดีกว่า
ใบ
<laughs>
อ้า
ไม้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่ชะลอ
ที่เห็น
ผมมี
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มี11อันเลยอ่ะผมโยนละ
เฮ้ย
นี่ แล้วก็หยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็ตักน้ำกิน
ปลาฉลามจะกัดปลาฉลามจะกัดด้านหลังด้านหลังขอหน่วยโจโจมหน่วยโจโจม
ไหนไหน พร้อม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 
สวย
กินนี่ไปกิน
เสียงเป็นฉลามกัดปะใช่ปะ
เฮ้ยมันกัดอีกแล้ว
โอ้โหนักสู้นักสู้
เออผมซ่อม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 
มีแต่นักสู้อะของเราอะ
โอเค
ฉลามอยู่ใต้เรือ
ใช่ใช่แล้วเราจะฟาร์มก่อนดีนะทุกคนเก็บทุกอย่าง
โอ้โหใครเขาเรียก
<laughs>
รอน้องก่อน
นึกว่าจะเจ๋งนึกว่าจะเจ๋งอะโถ นึกว่าจะเจ๋ง
มึงอะ
ตาม
นึกว่าจะเจ๋ง
แล้วผมตามเลย
ขึ้นไม่ได้
อ่ะทุกคนขึ้นทุกคนขึ้นทุกคนขึ้น
ขึ้นไม่ได้ เออพี่เป็น duelist ไง
เดี๋ยวผมคุมเดี๋ยวผมคุมเองผมคุมเรือให้
<laughs>
แม่งโดด
พี่เป็น duelist
ไม่อย่างรีบ ใช่ครับพี่ก็รออยู่พี่ก็หา
ปลา
เดี๋ยว
อยู่
ไอยพี่กดชิปบวกคลิกซ้ายเก็บของให้อัตโนมัตินะ
เราเดินเรือ
โอเคครับ
ใครโยนอะไรทิ้งอ่ะ
พี่เองพี่เอง
ไอ้ใบไม้
ของยิ่งหายากด้วย
ต้นไม้
ไม่ไม่ใช่
โอ้ยคลื่นอย่างแรง
ของไม่จำเป็นของ <laughs> ขี้บ่นเยอะเลยโหโดน
แม่งเจอแม่งเจอ
พี่มีกล่องใหญ่ข้างหน้ามีกล่องใหญ่ข้างหน้ามามีกล่องใหญ่ข้างหน้ามา
วัดประหลาดวัดประหลาดมาดิมาดิมาดิวัดดิวัดดิมา ไอ้
<laughs>
วัดปะล่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ
พี่เก็บเชือกก่อน พี่เก็บใบไม้ก่อนนะ
มาดิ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 
ตอนนี้ใบไม้สำคัญ
กระโดดปุ๊บแบบฉ ลามงับเลยอะ
แม่งดักของนี่หว่าโถ
ผมเริ่มหิวแล้วผมเริ่มหิวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมี
เฮ้ยปลาใคร
ใครเป็นเชฟอะ
จบ
เชฟ
เอาเลยเอาเลยพี่ยังไม่มีเว้ยพี่ยังไม่มีที่ไอ้นั่นอ่ะ
เชฟคุณยาคาตกบกพร่องหน้าที่ครับ
เอ้ยผมขอโทษครับขอโทษนี่อาหารอยู่นี่ไงครับนี่เดี๋ยวผมย่างมันให้ด้วยอะอาหารผม
ไม่
จบแล้ว
เก็บใส่
ไหวแล้ว
ผมจบแล้ว
ในกล่องนะ
อยากตัดเชฟ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
หิวโมโหหิว
มึงหน่วยอะไรวะฮะ
<laughs>
หน่วยหิว
มึงหน่วย กูเห็นมึงขึ้นเกาะมึงก็ไปทำหาอะไร
โอ้ผมได้อะไรมาไม่รู้เต็มตัวเลยอ่ะทุกคน ผมเอาทิ้ง
สวยสวย
ไหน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 เต็มตัวเป็นยังไง
ไว้ให้นะ
ที่เรือมันเล็กไปเปล่า
<laughs>
เหลือมันเล็กไปเดี๋ยวเราค่อยขยายไงใจเย็นน้องชายโอเคโอเค
ใช่ใช่ กำลังต้มหนึ่งอัน
หน่วยสำรวจ
โอ้ยฉลามมาเดินตามผมเลยอ่ะติดใจอะไรผมเนี่ยถามจริง
อยู่ไหนหิวจัดหิวแฮง
อยู่นี่ มึงอยู่ไหนวะ
เสืออยู่นี่เสืออยู่บนเรือเสืออยู่บนเรือ
อยู่นี่อยู่
ดูดู
ผมหิว
นี่อยู่ที่เตาอยู่ที่เตา
ผมเดินไม่ไหวอันไหนคืออาหาร
เอานี้ไปเอานี้ไป
ผมกินพี่เวทได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้น้องชายนี่เอานี้ไปนี่เอ็งดูที่พื้น
ไปดำน้ำเมื่อกี้หิวจัดเลย
เราเคลียร์ของกันนะ
แล้วได้อะไรมามั่ง
ได้นี่ได้ก้อนหินมา
อ๋อ
สองก้อน
อยากได้ไอ้นั่นน่ะไอ้ดินโคลนอ่ะทุกคน
มึงกินของอย่างเปลืองนี่ก็เห็นมาสองก้อนอ่ะเสือ
<laughs>
แต่ปลาตัวใหญ่
ฝากดูเรือด้วยนะฝากดูเรือด้วยนะ
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
ดูว่าถ้ามันจะออกปุ๊บบอกด้วย
โอเคโอเค
เพราะว่ามันพายอยู่ที่ผม
ได้ครับผมดูอยู่ผมดูอยู่
มึงไปหาทำอะไรอย่างอื่นเสือมึงจะทำตัวไร้ประโยชน์ไปถึงไหนวะ
พูดอะไร ผมไล่ยำชอบ
เสือเสือ
ครับ
เสือเห็นกล่องใหญ่ๆตรงนู้นปะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
<chuckles> แต่ดูเลือดด้วยนะ
12 อ่ะเสือดูตรงที่นะ12 นาฬิกาน่ะเห็นนะกล่องใหญ่ๆที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เอ้ย
ได้ปะ
ไม่เห็นว่ะ
<chuckles>
ไป
ระวังระวังเลือดตอน <chuckles> ไอ้ฉลามมัน ข้ามมาแดกนะ
เออแวะเอากลมๆด้วยได้ไหม
อืม อืม อืมอืม
เออ
มันจ้องผมแล้วมันจ้องผมแล้วจ้องผมแล้ว
สวยมีหน่วยรออยู่มีหน่วยรออยู่
มันไปหาเสือแล้ว
ใช่ปะ
อืม
เด็กยาว
มันไปหาพี่เสือมันไปหาผมแทงกูทีนึงผมแทงกูทีนึงผมแทงกูทีนึง
สวบ
อืม
สวย
พี่มาแล้ว
คุ้มคุ้ม
ปวดท้องอ่ะพี่ปวดท้องปวดท้อง
อ๋อโอเค
เฮ้ยเสือ ขี้ปะ
โอ้โหแล้วมันขี้ใส่อาหารไอ้เสือ
<laughs>
อ๋อ ล้างตูดแป๊บ
เสือ
มึงพายหนีแม่ง
มาแล้วจ้า
อย่างซนอ่ะ
เราไปปล่อยไว้บนเกาะอะ
เกาะใหญ่แล้วมันมาแบบแปลกๆนะเกาะใหญ่อะ
ขอบคุณครับ
เออเนี่ยแหละแหล่งฟาร์มชั้นดีเลย
เออ มันเริ่มของเพลงแปลก
เฮ้ยแล้วใครจะเฝ้าเรือ
เนี่ย
กัปตัน กัปตัน กัปตันตกอยู่แล้ว
ใครตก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 
กัปตันกัปตันโอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ใครคราฟไม้ไผ่คราฟให้หน่อยดิคราฟได้ปะ
ๆครับผมขับมันได้ผมขับมันได้
ผม
ขาด
ค่ะ ผมค่ะ
เฮ้ย
ออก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 เสือมีเสือมีเสือมี
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันอะตรงนั้นอะ
หมูป่าอ้าว
พี่มืดมันอยู่ไหนมันอยู่
โอ้โคตร
อยู่พี่อยู่
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไวเลย
อยู่พี่อยู่พี่พี่
โคตรไวเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเจ๋งเหรอ
รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่ อุ้ยอุ้ยมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วแป๊บนึงพี่กลับลงน้ำ
พี่มืดมันไล่พี่มันไล่พี่ มาดิมาดิมาดิจุกจุก อืม
พี่อุตส่าห์ยังไม่มีอะ
ปึ๊บจุก
ยาถัก
พี่ยังไม่มี
ไม่ได้
อ้อจิมตายพี่มืด
เรียบร้อยเสือกด E กด E
ตายว่ะ
อุ้ย
เก็บของมาสุดยอด
กดอีอิ่มอิ่ม
เฮ้ยตาย
อิ่ม
ไอ้นก
แล้วเหรอ
อิ่ม
เหี้ย
แต่เนื้อต้องเอาไปย่างก่อนนะเสืออย่ากินดิบ
เอามาเลยได้ปะเพราะว่าตอนนี้ของกินเราไม่มีละ
เฮ้ย พี่เดี๋ยวเสือโยนเนื้อให้พี่
ของพี่เต็มแล้วว่ะของพี่เต็มเลยเสือเก็บไว้ได้ปะเก็บไว้ก่อนนะเสือเดี๋ยวมันไหลลงทะเล
เอาของรวมที่เสือแล้วให้เสือกลับมาส่งที่เรือก่อนได้ปะ
เฮ้ยพี่
อย่าให้มันกัดโดนตรง
มันตาย
มันตายเก็บ
ของนะ
พี่มันตาย
เก็บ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 
อุ้ยลงไปเก็บมัน
สวย
อุ้ยไฟ
เฮ้ยเจ
ฟาร์มทะเลฟาร์มทะเล
น้องน้องน้อง
อลูกนกว่ะ
น้องน้องไผ่น้องไผ่น้องไผ่นี่นี่นี่พี่ให้พี่ให้พี่ให้
เสือเดินกระโดดอ่ะกดกระโดดไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วน้องไผ่น้องไผ่กดแท็บใช่ป่ะน้องไผ่ลากมาใส่ตรงด้านล่างที่มันเป็นรูปเสื้อ
จะไม่โดนมันจะไม่โดน
อุ้ย
มันจะไม่โดน
เท่
น่ารักอะ
โคตรเท่ <laughs>
ใส่เป็น
พี่มาแวว
ไอเสือ
นักล่าฉลาม
พี่มาแวว
เสือมาดูเสือเห็นยังเห็นยัง
เฮ้ยเย็ด เย็ดเย
อุ้ย็
ด
จังหวะเนี้ยเราฟาร์มลงไปฟาร์มใต้ทะเลเอาเยอะๆเลยนะ
เออใช่ฉลามไม่อยู่นะ
เออเออใช่ใช่ลืมเลย <laughs>
ลืมลืมลืมเลย มัวแต่ดีใจ
มัวแต่ดีใจ
เห็นปะมันจะเป็นเสื้อแบบจางๆอะเออแล้วเสือกดตรงมอม้าแป้นพิมพ์ตรงมอม้ามันจะเป็นมุมมองที่แบบว่าคนอื่นเห็นเรา
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือนักล่าหมา
มันชื่ออะไรนะไออิโนสุเกะปะไม่ใช่
ฉลาม ไอ้อิน
อิโนสึเกะ
แล้วให้ผมได้ดินเหนียว
สวย
พอป่ะเพื่อน จะได้ไปทีเดียวเลยอะ
ไม่ใช่ไอเสือไอเสือไอเสือทำเรือพังไอเสือทำเรือพังเอาขวานมาให้พี่ไอหยุดเลย
เฮ้ย
<chuckles>
นึกว่าต่อเรือ
ใช่
ไม่ มันจะเป็นค้อนเว้ย
ต้องใช้ค้อนนะ
นี่
ค้อนนะ
อ๋อ
แล้วเสือมีใช่ไหมมีค้อนปะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไปไป
อะไรอะไรครับคน
พูดว่าอย่างวะ
<chuckles> เดี๋ยวจุ๊บ
เฮ้ยผมตกเรือผมตกเรือผมตกเรือเลย ผมให้แล้วผมตกเรือเลยแล้วผมหิวมากแล้วผมหิวมาก
ก็ไม่พอ
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
อาใช่
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ใครดูในกล่อง
มี
ได้มาแล้วหนึ่งได้มาแล้วหนึ่งได้มาแล้วหนึ่ง
กินอยู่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 
แบ่งด้วยสิโว้ย
<chuckles>
อุ๊ย
มึงกินอิ่มอยู่คนเดียวแล้ว
เปล่าครับผมไม่ได้กิน ผมไม่ได้กิน
มึงกินอยู่คนเดียวแล้วไอ้เสือ ชีวิตมึงจะมีความสุขเกินไปแล้วนะ
ผมชิมไม่เฉยครับ ไข่พี่อยากลองใส่หัวฉลามอะ
นั่นเอง เสียงออนนะ
<chuckles> แล้วมัน
เสียง
คนใส่หัวฉลามมันจะเห็นปากด้วยนะ มุมมองอะ
ใช่ มันโคตรปกปังทัศนวิสัยเลย
เออ
เอาอุ้ยเย็ด
เชี่ยแบบ
ทำอะไรดีวะ เออ
อุ้ย เฮ้ยไอ้ใคร
มึงกินอะไรทำไมไอ้เสือมึงมีอะไรกินเยอะจังวะ
เฮ้ย
<laughs>
ปลาฉลามผมหายไปไหน
เออใครวะ
เปล่าพี่เปล่า
เฮ้ยตกน้ำเปล่า
พี่เปล่าพี่เปล่า พี่เปล่าพี่เปล่าพี่เปล่า
พี่ว่าอยู่ในน้ำแน่เลย
ไอ้เสือมันพิรุธพิรุธ
<chuckles>
พิรุธจัดอะ
<laughs>
ใครเห็นมันกินก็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 
พี่กินน้ำ <laughs> พี่หิวอ่ะพี่ไปทำงานมาเยอะเมื่อกี้
เออเออโอเคโอเคโอเคทำจริง
พี่ติดหินติดหินพี่พี่ติดหิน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 ติดหินติดหิน
ใช่ๆพี่พายกลับด้านอยู่แต่มันไม่ไปกลับด้านให้พี่ว่ะ
ติดหิน นี่พี่มาติดติดตรงนี้พี่ <laughs> ตรงนี้
ไม่พี่พายให้มันกลับด้านไงพายถอยหลังแต่มันไม่ยอมออกให้อะ ไม่เต็มเปล่า
ไม่ใครตกน้
ผม
อืม
ขึ้นอย่างแรงขึ้นอย่างแรง
ำจริงขึ้นแรงมากขึ้นแรงมากขึ้นแรงมาก
โอ้ยกูเหลือเชื่อมันมีคนอ้วนนะทุกคน
<chuckles>
ใช่ไหมใช่ไหม
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ไป
เขาช่วยอะไรหมดแล้วมีแต่มึง
ตกตกเป็นตกเป็น <laughs>
อุ้ยเราได้นี้แล้วเหรอเตาอ่ะ
ได้แล้วเพื่อนผมเจ๋งเปล่าล่ะ
สวย แต่ไม่มีคนเติมฟืนใช่ไหม
ไม่มีไม้ <chuckles>
อ๋อเราขึ้นไปข้างบน
ฝาก
คนทำกับข้าวไปทำกับข้าว
ยังเดี๋ยวผมจะ
ยังผมยัง
กินซะละ
มีใครมีขวานไหม
เดี๋ยวผมดูก่อนผมขาดได้เปล่าวะ
ขวานเสือมีเสือมีเสือมีพี่
พี่ขอ
ขึ้นมายอดเขาเดี๋ยวเสือแจก
โอ๊ยเพื่อนมืดเอาอันนี้ไปอันนี้ไป
อ่า
ไอ้ขวาน
โอเคโอเคโอเค
กากานั้นอย่าไปเอาเลย
เย่
รู้ได้ไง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 คุณไม่รู้อะไรซะแล้วคุณนรสิงห์
เออเพื่อนเอาเพื่อนเอาไปอวดดิเพื่อนเอาไปอวดดิเพื่อนเอาไปอวดดิ
มาดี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 
มามา
มาดีมาดี เชี่ย
เอ้ยโกรธโกรธแล้ว มันเรียกคุณนรสิงห์แล้วอ่ะมันไม่ได้เรียกพี่สิงห์แล้วอะ
ไหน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  อยู่ไหนอยู่ไหนผมอยากเห็นว่ะ
ไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ยของเขาก็ใหญ่ว่ะ
เฮ้ย แล้วเขามีเหมือนกัน
พี่สิงห์อยู่ไหนวะ
นี่นี่พี่นี่นี่นี่
เสือเสือไม่อยากใช้ว่ะขวานกระจอกอย่างเงี้ยแบบทำเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ
เชี ย <giggles>
อ่ะเสือให้พี่สิงห์นะ
ขอบคุณครับแล้วผมไม่คืนดิ <chuckles>
โอ้โหเกือบตายมัวแต่ฟาร์มเพลินเลยทีนี้พอจริงจังแล้วลืมกินเลยเห็นปะ แล้วปลาตัวใหญ่พี่สิงห์มันกินได้กี่คนอ่ะ
มันกินได้หลายคำอ่ะ มันแบ่งเป็นคำ
อ๋อ
น้ำ
อ่า
ดีว่ะ
เขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวน้ำกินให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะย้ายหน่อย
บอกเฮ้ยคุณไม่ต้องย้ายหรอกไอ้เครื่องกรองน้ำกากาศเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะ
ยังไม่มีแต่ว่าของกำลังจะมา
อ๋อโอเคโอเค
แล้วพี่พูดทำพลื้อ
<laughs>
พี่สิงห์จะขิงเสือเหรอ
ไม่คุณจะ ได้ไม่ต้องเสียเวลาย้ายเฉย
ไอ้คุณนอเป็นห้องเครื่องด้านขวาเหรอ
โอ้จะตาย
ๆอ่า
โอเคไอ้เสือทำห้องอะไรนะ
เสือทำแบบเป็นสองชั้นอะ
เป็นสองชั้นเป็นที่อยู่อะไรเงี้ยเหรอ
แล้วก็แบบเป็นห้อง เออที่อยู่
อ๋อ
แต่เสือไม่มีจินตนาการไงแต่เสือแบบ
จะทำเอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยทำเลย
เออ
ชิวๆชิว
เอ้ย มึง